สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอ้แชมป์นะครับ วันนี้นะครับที่อุทัยจังหวัดอยุธยานี่บรรยากาศงานนะครับผม เป็นลานปูนกว้างมากเลยนะครับ วันนี้ใครที่จะมาดูลิเกนะครับ ใครที่จะมาดูลิเกก็อยากให้ดูพื้นที่นะครับ กว้างมากเลย เฮ้ยอย่า
เออพี่สวัสดีครับ
ผมจะถ่ายบรรยากาศงาน นี่ครับบรรยากาศงานก็เป็นลานปูนกว้างมากเลยนะครับใคร
ใช่ครับ
นี่ครับเป็น วันนี้เป็นปูเสื่อนะครับ ใครที่จะมาดูลิเกในวันนี้ก็เตรียมเสื่อมาแล้วก็ดูฝนฟ้าอากาศด้วยนะครับ
ไม่มีโต๊ะด้วย
เตรียมร่มมีโต๊ะเนี่ยมีโต๊ะหน่อยเดียวเอ้ยมีเก้าอี้หน่อยเดียวมีเก้าอี้หน่อยเดียว นะครับ ก็แชมป์ก็จะถ่ายบรรยากาศงานให้ทุกคนดูในทุกๆวันนะถ้าเป็นไปได้นะครับ วันนี้ก็ โล่งเลยนะครับ โล่งเลยแต่รถก็จะอัดๆกันสักนิดนึงนะครับผม โอเค ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กับช่องไอ้แชมป์ด้วยนะครับ นี่บรรยากาศที่งานวันนี้นะครับ สวัสดีครับ